แล้วพี่ดังจริงเป็นคนแบบอย่างล่าสุด9วันเป็นคน happy ไหมชอบการไปทำงานไปท่องเที่ยวอย่างนี้ด้วยไหมครับ
ก็ชอบนะฮะก็มันเป็นอาชีพที่เรารักอยู่แล้วอะแต่มันก็จะมี feel แบบเหนื่อยล้ามันสนุกเหนื่อยสนุกเหนื่อยสนุกเหนื่อย
แล้วเจอคนอย่างน้องสาวผมอีกเป็นร้อยเป็นพันไปกรี๊ดด้วยนะ
อันนั้นกับกำลังใจที่ดีเลยนะอันนั้นก็คือแบบทำให้เราแบบบางทีแบบก่อนจะขึ้นเราอาจจะแบบมีความสโลสเลยมยมยมอะไรอย่างเงี้ยเจอแฟนเพลงที่แบบเขามา support เราจริงๆอ่ะเราสามารถสัมผัสได้เลยเขาเตรียมแบบว่าถ้าเพลงนี้มาเขาจะยกป้ายอันนี้ขึ้น
ใช่ใช่ใช่
เขาจะมีแก๊งอย่างนี้เลยว่ารอเพลงนี้นะถ้าเพลงนี้ปุ๊บเนี่ยเขาจะมีพ็อปอันนี้เขาก็รวมทีมกันนะอย่างเช่นล่าสุดอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบแฟนเพลงยุคตั้งแต่อัลบั้มแรกเงี้ยก็ยังตามกันมาอยู่คือแบบหนีลูก มาดูคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
แล้วเมื่อก่อนแฟนคลับเขาอันนี้ผมสอบถามแล้วกันเลยว่าเขารวมตัวกันทำโปรเจกต์ด้วย การสื่อสารแบบใดอ่ะ
เขามาจะเจอกันในคอนเสิร์ตเมื่อก่อนมันจะมีฟรีคอนเสิร์ตเยอะใช่ไหมซูเปอร์คอนเสิร์ตเจ็ดสีคอนเสิร์ตแล้วก็หน้า
อ่าฮะ เจ็ดสีคอนเสิร์ต
RS เขาก็จะเจอกันแล้วก็คนไหนที่เขาที่ถูกชะตากันหรือเคมีตรงกันอย่างเงี้ยเขาก็จะเริ่มจับตัวกันเป็นกลุ่มก้อนก็จะมีกิจกรรมมีแบบมีบูมให้เราบ้างมีป้ายพิเศษบ้างเมื่อก่อนก็จะเป็นป้ายไม่ได้เป็นป้ายไฟอะเนอะเมื่อก่อนจะเป็นป้ายเขียนมือบนบอร์ดอย่างเงี้ยแล้วก็ยกกันอย่างเงี้ยถึงเวลาเขาก็จะมีการเหมารถตู้กันไปทัวร์คอนเสิร์ตตามเรา
อืม
จัดรูท9วันตามพี่ดังนี้
ก็ตามใช่อะไรอย่างเงี้ย